การเดินทางตามหาพ่อของหนุ่มลูกครึ่ง
What is your name?
จอห์นอาร์เธอร์โจครับ
เหรอแล้วคุณคุณไม่เจอคุณพ่อกี่ปีแล้ว
ครับผม ผมไม่เจอคุณพ่อนี่หกสิบสามปีแล้วครับ
ป่านนี้พ่อมึงตายแล้วล่ะ ไม่เจอพ่อมาหกสิบสามปีเนี่ย
ผมเชื่อว่าคุณพ่อผมยังอยู่นะครับ ผมก็เลยมาตามหาคุณพ่อ ครั้งหนึ่งในชีวิตผมอยากจะเจอคุณพ่อสักครั้งหนึ่ง คุณผู้หญิงคุณผู้ชายช่วยผมด้วยแล้วกันนะครับ ให้ผมได้เจอพ่อ
มึงเป็นฝรั่งที่พูดเยอะจริงนะ
พูดมาก
เออ
อะไรนะครับ
พูดมาก
พูดมากคืออะไรครับ
ก็คือพูดเยอะ
ผมพูดเยอะไป รำคาญหรือว่ายังไงครับ
มึงเป็นฝรั่งรู้จักคำว่ารำคาญด้วย
เส้นทางที่ไม่คุ้นเคยนี้ทำให้เขาเจอคนมากมาย
มะละกอ
มาละกอง โอ้เอ้าไม่ทราบแล้วครับ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจจ้าเดี๋ยวตำไปมันก็แสลกเองในท้องนะจ้า
โอ้เกิดมากูเพิ่งเคยเห็น ส้มตำหั่นเป็นชิ้น ผมอยากได้แบบว่าออกรสชาติแบบว่าเปรี้ยวนิดนึง
อ่ะเปรี้ยวนิดนึงเค็มหน่อยนึง
เอาเค็มแบบว่าแตะๆเพื่อสุขภาพ
ได้เพราะว่าเกี่ยวกับไตเกี่ยวกับอะไรอะเนาะเดี๋ยวจะต้องใส่นิดเดียวพอเนี่ยเดี๋ยวแม่ค้าจะตำให้กินนะจ๊ะไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลย
ครับ มึงขายชาชักละ
แต่พวกเขาเหล่านั้นประสงค์ดีหรือหวังร้ายกันแน่ ติดตามและร่วมรุ้นในการเดินทางของหนุ่มลูกครึ่งผู้ใสซื่อคนนี้ ว่าเขาจะเจอปลายทางที่ฝันไว้หรือไม่ แล้วพ่อของเขาคือใครกันแน่ พบคำตอบได้ใน จอห์น แวร์ยูโกทูมอร์โรว์ โหน่งรับบทจอห์นหนุ่มลูกครึ่งไทยอเมริกันมาตามหาพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผลไม้ปะจ๊ะ
You speak Thai?
ไทย
I know speak English.
ใช่ ผลไม้
ฮะ
ผลไม้ค่ะ orange
ฮะ
orange
อ๋อออเรนผลไม้อ๋อ yes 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 ที่นี่ที่ไหน
ชลบุรี
ฮะ
ชลบุรีค่ะ
มักกะโรนี
ชลบุรี ไทยแลนด์
ผมเป็นฝรั่งผมพูดไทยไม่ได้เลยผมอยู่เมืองไทยมา ประมาณจะสี่ห้าปีแล้วผมไปไปกลับกลับผมไม่ค่อยรู้ภาษาไทยเท่าไหร่บางทีก็มา
อันนี้ไม่รู้ใช่ไหมคะ
ค้างบ้าง ผม ผมพูดไทยได้นิดหน่อยแค่นั้นเอง
อันนี้นิดหน่อยเนาะ
นิดหน่อยคุณชื่อ
กวาง
คุณกวาง คุณกวางผมจอนผลไม้มีอะไรแนะนำผมบ้างผมอยากกินเอ่อเกี่ยวกับเอ่ออะไรที่มันแบบว่าปอกแล้วกินได้เลยมีไหมมีส้มไหมส้ม
มีค่ะ
เออส้มขอดูส้ม ส้มอะไร
ส้มไทย
เคยเห็นแต่ส้มบางมด ส้มสายน้ำผึ้งส้มไทย อ๋ออันนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมครับคุณกวาง
ใช่ค่ะ
สายพันธุ์ใหม่กินยังไงครับแข็งซะขนาดนี้ ส้มป้ามึงแข็งขนาดนี้ องุ่นนี่พวงเท่าไหร่ครับ
สองร้อยค่ะ องุ่นไร้เม็ดค่ะไม่มีวันเสีย
องุ่นไร้เม็ด ไม่มีวันเสีย
มีแต่วันเน่า
อ๋อนี่พวงละสองร้อยงั้นผมขอซื้อพวงนี้สองร้อย
โอเคโอเคค่ะ
เอ พอจะรู้จักคน สักคนหนึ่งไหม
รู้จักค่ะ
พอดีผมมาตามหาคน เป็นคนไทย
นี่ค่ะเข้ามาแล้วค่ะ
เท่งรับบทไกด์ปลอมผู้ชอบหลอกลวงนักท่องเที่ยว
สวัสดีครับ คุณ คนไทย
คนไทย
เอา
คุณ
ผม
เพดานไม่มีเหรอ
ผมเป็นฝรั่งครับผมไม่ใช่คนไทย เอ่อเท่าไหร่ครับ
สองร้อยค่ะ
ผมดึงจากมือกูเลย อ่าผมให้หมื่นหนึ่งครับ
เก็บไว้กินข้าวค่ะ อันเดียวพอ
โอ้เป็นคนไทยที่ใช้ได้นะคุณนี่นะไม่โลภมาก
เอาเอาอะไรอีกไหมคะ
อันนี้ เดือดร้อนใช่ไหมเอาไปใช้ก่อน
เราเป็นคนไทยเวลาขายของชาวต่างชาติอย่าโกงราคาเขารู้ไหมมันไม่ได้เสียแค่คนเดียวมันเสียทั้งประเทศ คิดตามราคาเขาเท่าไหร่
สองร้อยค่ะ
สองร้อย
สองร้อยบาทนี่ผมบอกว่าโอ้ถูกมากเลยนี่เธอเป็นบ้านผมนะที่เมืองนอกนะพวงนี้
เพดานมีไหม
ผมเป็นฝรั่งครับทีนี้ผม
โอ้โห
มีธุระ ที่จะมาเมืองไทยเพราะว่าผมมาตามหาคนต้องขอโทษคุณนาด้วยที่ผม พูดไทยไม่แข็งแรง
แต่มึงพูดเยอะ คุณพ่อหรือคุณแม่เป็นเป็นเป็นฝรั่ง
คุณแม่ผมเป็นฝรั่ง คุณพ่อเป็นคนไทย
โอ้โห ได้ไทยหมดเลยเนาะ มีผมมานิดหน่อย แล้วก็หลอมแหลมด้วย
ครับคุณพ่อเป็นคนไทยคุณพ่ออยู่สุโขทัยครับ
อ๋อเหรอ
คืออยากเจอคุณพ่อมากแล้วทีนี้ผมก็เดินทาง มาจากต่างประเทศผมอยู่นิวยอร์กผมอยู่อเมริกา
อ๋อ
ผมนั่งเครื่องมาทั้งหมดนะสี่สิบหกชั่วโมง
โอ้ มึงนั่งไปแล้วสี่สิบหกชั่วโมง
ผมนั่งมาถึงที่สุวรรณภูมิแล้วแล้วทีนี้ผมหลับผมนั่งกลับไปอีกรอบหนึ่ง
อ๋อเหรอ
แต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าคนเราผิดพลาดกันได้ผมมาตามหาคุณพ่อครับพอจะเห็นคุณพ่อผมไหมครับ
โอ้ย นั่งนั่งก็นั่งกันเลยงั้นน่ะ
เออผมขออนุญาตไปนั่งก่อนนะเอ๊ะถ้าเกิดไม่มีธุระอะไรเดี๋ยวไปนั่งคุยผมอยากจะถามอะไรด้วยเชิญครับ เดี๋ยว มึงก็มา คุณ มา ที่นี่บ่อยไหมครับชลบุรี
ผมเป็นคนชลบุรีครับ
อ๋อคุณอยู่ชลบุรี
ผมอยู่อยู่บางแสนนี่เอง What is your name?
ผมล่ะครับเมื่อกี้กูชื่ออะไร
จอนจอนจอน
ผมจอห์นครับ
John
จอห์นอาร์เธอร์โจ๊กครับ
เหรอแล้วคุณคุณไม่เจอคุณพ่อกี่ปีแล้ว
ครับผม ผมไม่เจอคุณพ่อนี่หกสิบสามปีแล้วครับ
ตอนนี้พ่อมึงตายแล้วล่ะ ไม่เจอพ่อมาหกสิบสามปีเนี่ย
ผมเชื่อว่าคุณพ่อผมยังอยู่นะครับผมก็เลยมาตามหาคุณพ่อครั้งหนึ่งในชีวิตผมอยากจะเจอคุณพ่อสักครั้งหนึ่ง คุณผู้หญิงคุณผู้ชายช่วยผมด้วยแล้วกันนะครับให้ผมได้เจอพ่อ
มึงเป็นฝรั่งที่พูดเยอะจริงนะ
พูดมาก
เออ
อะไรนะครับ
<laughs> พูดมาก
พูดมากคืออะไรครับ
ก็คือพูดเยอะ
ผมพูดเยอะไป รำคาญหรือว่ายังไงครับ
มึงเป็นฝรั่งรู้จักคำว่ารำคาญด้วย
เออผมมีรูปของคุณพ่อนะเดี๋ยว คุณผู้ชายผมจะเรียกคุณว่า
ผมชื่อเบิ้มครับ
คุณเบิ้มอันนี้เป็นรูปพ่อผมนะครับ
โอ้อย่างนี้หาง่าย
อ่ะถ้าเจอยังไงก็แล้วแต่นะครับส่งข่าวผมผมมีรางวัลให้ คุณกวางด้วยนะครับ คุณพ่อ ก่อนที่คุณพ่อจะมาเมืองไทยคุณพ่อถ่ายรูปนี้ไว้ นี่เป็นรูปของคุณพ่อผม
แล้วใครจะหาเจอรูปร่างนี้ฮะ รูปร่างการ์ตูน
งั้นไม่เป็นไรครับผมมีรูปคุณแม่ ช่วยดูรูปคุณแม่หน่อย เพื่อคุณจะจำได้
นี่คนเหรอคะ
คนครับ อันนี้คุณแม่ผม
แม่มึงนี่ ไส้เสื้อบินเหรอเนี่ย มีแต่กระดูกสันหลังเดียวฮะ
มีครับอันนี้คุณไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้
โอ้ยตายแล้วแล้วผมจะไปหาคุณพ่อผมที่ไหนเนี่ยครับผมก็ตามหาทั่วไปหมดแล้วครับเอายังไงดีครับคุณพอจะช่วยผมได้ไหม
ก็พ่อ พ่อคุณอยู่สุโขทัย
พ่ออยู่สุโขทัย
แล้วมา
ตามหาชลบุรีทำไมคะ
เออมาไม่ชลบุรีอะ
พอดีเพื่อนผมมาส่งที่ชลบุรีลงชลบุรีพอดีแล้วเพื่อนเขาไปหาแฟนเขาแล้วผมก็เลยต้องเนี่ยมาตามหาคุณพ่อผมด้วยตัวเองครับ
พ่อคุณชื่ออะไร
พ่อผมนะครับชื่อเท่ง หรือชื่อจริงๆเรียกว่าพงศักดิ์พงสุวรรณ
อืม
ผมได้ข่าวว่าพ่อมาเล่นตลกในเมืองไทยเป็นตลกที่หล่อที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้คุณแม่บอกอย่างนั้น ผมต้องรีบบินมาเพราะว่าได้ข่าวว่าคุณพ่อมีปัญหาที่เมืองไทย
จะเป็นตลกเมืองไทยก็หาไม่ยากหรอกครับคงคงไม่ใช่หรอก
ใช่ไหมครับ
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนกัน
แสดงว่าแม่ผมโกหกผมแน่เลย
แล้วพ่อคุณชอบกินอะไร
พ่อผมชอบกินน้ำกะทิแตงไทย
อืม
แต่ก่อนพ่อก่อนที่จะมาเป็นตลกก็พ่อก็ทำงานการรถไฟ
อืม
และผลไม้ก็ชอบกินมะไฟ
เมื่อกี้ยังไปไทยอยู่เลย มารถไฟเฉยเลย
พอจะรู้จักไหม
ผมนี่เป็นมัคคุเทศก์
มักคุเทศคืออะไรคล้ายๆลูกแดงๆที่เขาหั่นกิน
อันนั้นมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อ่า
กับมะคุเทศแสดงว่ามะเขือเทศลูกจะเล็กกว่ามะคุเทศ
ครับ ไกด์ เป็นไกด์
ไก่ไก่
มึงอยู่อเมริการู้จักเพลงนี้ด้วย ผมจะพาคุณไปตามหาพ่อที่สุโขทัยเอง
ผมขอบคุณคุณมากเลยผม ยังไงติดตามพ่อผมไม่เจอแล้วผมจะมีรางวัลให้
แต่มันจะมีค่าใช้จ่าย
เท่าไหร่ล่ะครับ
อันดับแรกล้านสอง
แค่ตามหาพ่อนี่คือคิดผมล้านสอง
เออ
ผมไม่อยากเจอพ่อแล้ว ผมให้ติปไปก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นค่าตามหาพ่อ อ่ะคุณ ผมให้ ไปที่เก่า คุณกวางเรียนปอะไรแล้วครับ
ปวชหนึ่งค่ะ
ปวชหนึ่งโอ้อายุเท่าไหร่ครับนี่สิบเก้า
สิบห้า สิบห้าค่ะ
สิบห้าโอ้หน้าไปสิบเก้าแล้ว นี่มึงสิบเก้ามึงเป็นยายเลยเหรอ อ่าโอเคโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวผมขอเหมาแล้วกันผมซื้อหมดเลย ผมเหมาหมดเลย
ผมจะพาคุณไปหาคุณพ่อ
ได้เลยเดี๋ยวนี้ผมต้องเช่ารถไหมหรือว่ามีรถตุกๆไหม
นี่เราตุกตุก
ตุกตุก
สองตุก
อ๋อสองคัน
สองคัน
โอเคไปรถตุกๆนะไปหาคุณพ่อผม
เฮ้ย you come on
โอ้เดินไม่รอผมเลยเนี่ยผมก็เดินไม่ทันนะโอ้ตายแล้วตกใจหมดเลยนึกว่าผมลงทางอีกแล้ว
มึงเป็นฝรั่งที่พูดมากจริงๆมึงเนี่ย
ฝรั่งจ๋ามากินส้มตำไหมจ้าปะปายาสลัดจ้า
ฝรั่งกินเขาเรียกกินส้มตำ
ปาปายาปาปายา
ปาปายาป๊อกป๊อกเออที่ลีที่ลี
ทำเองได้บายเท่งโหน่งตอนเขย่าไข่ต้ม
อ้าววันนี้ปัญหาเรื่องไข่ต้มน้ำมันร้อนเนี่ยเอาปอกก็ร้อนมือนี่ไง
ตัดปัญหาตรงนั้นไป
อุปกรณ์มีดังนี้แก้วชามช้อน
อ่ะ มันร้อนใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ ใส่แก้ว
เสร็จปุ๊บ
ปั๊บ
พอเสร็จปุ๊บ
เสร็จปุ๊บ
มันปอกให้เลยเหรอ
บอกให้เลย ปั๊บ
เออ
มีเล็กน้อยติดมาเล็กน้อย
เออนั่นไม่เป็นไรอ้าว
อืม
ได้ไข่ที่สมบูรณ์ด้วยเห็นไหม
เออไม่ร้อนมือด้วย
เออไม่ร้อนด้วยอ่าดูกันง่ายๆ
เออ
เห็นไหมครับ แต่ <laughs> เป็นช้อนสีขาวซะด้วย
อืมเป็นไงร้อน
โอ้ยทางนี้ยุ่งยาก
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าใส่แก้ว ร้อนๆเปลือกมันก็กระเทาะออกไป นี่
เออ
น่าทาน
เออจริงเหรอเนี่ย
น่าทำไข่พะโล้
เออเฮ้ยนี่ใช้เวลา
เห็นไหม
อ่ะ
กว่าจะได้ลูกหนึ่ง
โอเค
ทำเองได้บายเท่งโหน่ง
บายเท่งโหน่ง